ครับต่อไปก็เป็นขั้นของการพัฒนานะครับในการพัฒนาอย่างที่ผมได้ได้เกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าการพัฒนามันก็เหมือนกับการนำเอาพิมพ์เขียวเอาแปลนบ้านไปสร้างเป็นบ้าน นะไปสร้างเป็นบ้านส่วนเรื่องของการการพัฒนาในด้านการเรียนการสอนของพวกเราเนี่ยก็คือเป็นการเอาพิมพ์เขียวเอาสิ่งที่เราออกแบบเอาไว้ในขั้นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนำไปสู่ ไปทำให้มันมีชีวิตจริงๆทำให้มันเกิดขึ้นจริงนะครับเราวางแผนเอาไว้ว่าเราจะสร้างวิดีโอเราก็ไปทำเป็นวิดีโอ เราวางแผนเราออกแบบไว้ว่าเราจะสร้างเป็นชุดฝึกเราก็ไปสร้างชุดฝึก นะครับ ออกแบบไว้ว่าเราจะสร้าง ป้ายคำนะครับจะทำป้ายคำเราก็ไปสร้างป้ายคำให้มันเกิดขึ้นจริง นะครับสิ่งสำคัญในการสร้างสื่อเนี่ยก็คือว่า อะไรก็ตามนะครับที่นักเรียน จะได้ใช้นะครับ ควรจะมีคำแนะนำนะครับที่ชัดเจนว่า ขั้นที่หนึ่งเวลาใช้ขั้นที่หนึ่งต้องทำยังไงขั้นที่สองทำยังไงขั้นที่สามทำยังไง นะครับ เช่นกันนะครับถ้าหากว่าเราทำขึ้นแล้วเนี่ยเผื่อว่าวันหนึ่งเราไม่ได้มา เราลาเราป่วยเนี่ยเพื่อนมาใช้เพื่อนก็สามารถที่จะใช้ได้ ใช้สื่อนี้ได้เหมือนกันกับเรา เราก็ต้องเขียนคู่มือเขียนคำแนะนำในการใช้สื่อนี้สำหรับคุณครูด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนะครับเวลาที่เราสร้างสื่อขึ้นมาแล้ว นะครับคือเอาสิ่งที่ออกแบบมาทำให้เกิดขึ้นจริง ในกรณีของ ในกรณีของ การ การสร้างกิจกรรมการเรียนการสอน ก็ก็เช่นกันนะครับกรณีของกิจกรรมการเรียนการสอนมันเป็นกระบวนการมันเป็นแนวคิดนะครับ ถ้าว่าเราเราจะสร้างเนี่ยเราจะสร้างยังไงเราก็จะมาสร้าง องค์ประกอบต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นหนึ่งแผนการจัดการเรียนรู้ นะครับ กิจกรรมนะครับว่าในกิจกรรมนั้นมีหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรบ้าง มีลิสต์รายการแนะนำบอกว่าในกิจกรรมนี้ต้องใช้อุปกรณ์อะไรใช้สื่ออะไร แบ่งนักเรียนออกเป็นกี่คน กลุ่มละกี่คน มีสภาพแวดล้อมยังไงบ้างทำอยู่ในห้องเรียนหรือทำนอกห้องเรียน คุณครูต้องเขียนคู่มือประกอบการใช้กิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะทำให้ เวลาที่คนอื่นมาใช้นะครับแทนคุณครูเนี่ยก็สามารถที่จะนำเอากิจกรรมนี้ไปใช้ได้เลย ไม่ต้องโทรหากันไม่ต้องถามกันอีกเพราะว่าอ่านแล้วเข้าใจอ่านแล้วเข้าใจ แน่นอนครับทั้งหมดทั้งมวลหลังจากที่เราเราสร้างเสร็จแล้วพัฒนาเสร็จแล้วเราก็มา มาร่วมกันตรวจสอบความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่ง สิ่งสำคัญในการตรวจสอบความเหมาะสมของสื่อหรือของกิจกรรมการเรียนการสอนที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยก็คือตรวจสอบว่ามันไปสอดคล้องกับวัตถุประสงค์หรือไม่ วัตถุประสงค์ที่เราวิเคราะห์เอาไว้ตั้งแต่ตอนขั้นของการวิเคราะห์ ว่าเราเราจะขั้นของการการออกแบบการวิเคราะห์นะครับ ว่าเราต้องการจะเราต้องการจะสร้างสื่อนี้ขึ้นมาเพื่ออะไร เราต้องการจะสร้างกิจกรรมการเรียนการสอนนี้ขึ้นมาเพื่ออะไร มาร่วมกันตรวจสอบดูว่า สื่อที่สร้างขึ้นมานี้สอดคล้องกันไหม กิจกรรมที่สร้างขึ้นมานี้สอดคล้องกันไหม ถ้าสอดคล้องก็ถือว่าผ่านครับ ซึ่งมันจะใช้ได้ดีหรือไม่ดีมันอยู่ในขั้นต่อไปนะครับ ขั้นนี้แค่ดูว่าทำให้มันเกิดขึ้นจริง และตรวจสอบดูว่ามันสอดคล้องไหม ต้องหาคนมาช่วยดูช่วยทบทวนดูหรือหรือร่วมมือกันนะครับในการเอาแรงกันนะครับ คนนี้ตรวจสอบของคนนี้ คนนี้ตรวจสอบของคนนี้ หรือร่วมกันตรวจสอบก็ได้ เพื่อที่จะทำให้เรามั่นใจว่าสื่อของเราหรือว่ากิจกรรมของเรานี้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ในช่วงที่เราวิเคราะห์ผ่านมาแล้วนะครับ อันนี้คือขั้นของการพัฒนาครับ